สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั่วประเทศครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้เตาสัมมาระหังเดินทางสร้างอาชีพเช่นเคย เป็นรุ่น JT เก้า นะครับ รุ่นปัจจุบันน้ำส้มควันไม้ ส่วน JT เก้า Plus ที่จะออกเร็วๆนี้นะครับ กลางเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยพบกันทั่วประเทศ ส่วนลูกค้าท่านที่ซื้อ JT เก้า ไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะว่าเชื้อเพลิงใหม่ที่เราคิดค้นขึ้นมานั้นสามารถใช้กับรุ่นเก่าได้ทุกรุ่นเลยนะครับ
ลงไปดู
พบกันทั่วประเทศครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ที่นี่จังหวัดตราดนะครับนำส่ง JT เก้า รุ่นปัจจุบันนะครับ สี่พันห้าร้อย ลิตร มีน้ำส้มควันไม้ด้วย วันนี้ได้น้ำส้มควันไม้ แปดสิบ ลิตร แล้วก็ใช้เชื้อเพลิงไปทั้งหมด สี่สิบ ลิตร โดยประมาณนะครับ ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงเท่านั้นเอง สุดยอดเตาจริงๆนะครับ สายคนเอาถ่านต้องเตาสัมมาระหังเท่านั้นครับ พบกันนะครับ จังหวัดต่อไปอุตรดิตถ์พร้อมกับเปิดตัวในรุ่น JT เก้า Plus สุดยอดถ่านไม้เงาะจุดเมื่อวานนี้นะครับ เรียงไม้ให้ชมเมื่อวานนี้ไลฟ์ให้ชมทุกขั้นตอนด้วยนะครับ กล้าไลฟ์ให้ชมทุกขั้นตอน วันนี้แปดโมงเปิดเตาแล้วนะครับ สุดยอดถ่านสุดยอดเตาจากสัมมาอรหังนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น JT เก้า ที่จังหวัดตราดนะครับ จังหวัดตราดก็สองเตาแล้วนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม นี่เป็นผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกท่านนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาก็ สองร้อยสี่สิบหก ครั้งแล้วนะครับ การซ่อมบำรุงการ maintenance แค่ สองพัน ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะการซ่อมบำรุงไม่เยอะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคนนะครับ ที่ได้ดูคลิปติดตามผมเรื่อยมา ขอบพระคุณที่ติดตามชมครับ